ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟน กดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
นี่พี่อิง
ครับ ครับผม
รู้ไหมวันก่อนไปบ้านน้องพิมพ์มา
อ๋อพี่เป็นคนขับไปเองฮะ
เอาเหรอ
ใช่ครับผม
ไปหา dekjew มา
เจอเหรอฮะ
ใช่เจอ dekjew ด้วย
อ้าวเดี๋ยวนะฮะ
อืม
dekjew นี่คือน้องพริม dekjew ชิวเอา
ใช่ dekjew ชิวเอา
คนเดียวคนเดิม
คนเดิมเลยน้องพิมพ์ฝากของมา
ไหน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 ดูหน่อย
นี่
นี่ เฮ้ย เยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ
ใช่ จากร้านแคมุนช็อป
ขอบพระคุณมากครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
แหม
อันดับแรกก่อนไหม
ขอบคุณน้องพิมพ์ด้วยนะฮะ ว่า
ร้านแคมุนช็อปเนี่ยใครอยากซื้อก็ไปซื้อที่ร้านแคมุนช็อปได้
แฟนเพจแฟนเพจ
แฟนเพจแคมุนช็อป search ไปเดี๋ยวมี
เอาไป search เอาสระแอคอแควเนี่ย
ไปดูในแคมุนช็อปละกัน
dekjew ชิวเอาก็ได้
dekjew ชิวเอา dekjew นิวทอย
เขาแชร์กันไปกันมา
เขามีอยู่แล้วนี่ให้ดูอันนี้แบบน่ารักมาก
เล็กสุดก่อน
เล็กสุดก่อน
<laughs> ไม่ใช่แล้วครับ
โอ้
อันนี้มันซ่าขนมพี่อิงแอบยัดไปเอง
อันนี้ไง คือหอยโฮตาเตะ
เออ
เพิ่งรู้เนี่ยดูในทีวีแชมเปี้ยนบ่อยๆอ่ะ
เออ หอยโอตาเตะเดินกะเดินเกะเดินดูไม่ดีเดินเตะ
ไม่ใช่อันนี้คือซองขนมที่พอดีว่าวันนั้นน่ะ
เออ
แคมุนกับพ่อน้องพิมพ์อ่ะเขาให้พี่เฟิร์นพี่อิงกิน
กับ คุณพ่อน้องพิมพ์ ครับ
มันคือหอยเชลล์อบแห้ง
อร่อยมาก วันนั้นเราเจอใจโล เราเจอจาน่าน้อยด้วย
ใช่ อร่อยมากอันนี้เหลือแต่ซอง
ครับ
อยากกินอีก
เด็กๆชอบมากนะครับผม
หอยโฮตาเตะ
อันนี้ก็ซื้อตามร้านขายของนำเข้าญี่ปุ่นเนาะ
ใช่
แต่อันนี้รู้สึกว่าเขาไปซื้อที่นู่นเลย
ที่ญี่ปุ่นเลย
ครับ
อ่ะนี่อีกซองหนึ่ง
<laughs> ตัวยัดเลยเนี่ย ยัดไต้
ให้ดูนี้ก่อนจะดูกล่อง
เออ เออ
นี่น่ารักมาก
น่ารักไหมครับ
พวงกุญแจ
ว้าว
เด็กจิ๋ว and friend
อือหือ สุดยอด สุดยอดสุดยอด
แล้วก็ไปเจอนี่ด้วยนะ and friend ของเขาก็คือ2ตัวนี้ก็คือ ชื่อ
โมจิ
โมโม่กับโมจิ
โมโม่กับโมจิ สองหมาน่ารัก
ถูกใจมาก
นี่ฮะ ก็มีช่องใหม่ของเขาด้วยนะ
เดี๋ยวพี่ นี่
ไปตาม subscribe ได้เลยนะครับผม นอกจาก dekjew นิวทอย dekjew ชิวเอาก่อน dekjew นิวทอย dekjew small world dekjew little chef
Small World ละ ใช่
ก็ยังมีเด็กจิ๋ว
dekjew ด็อกเตอร์โก้แล้วก็นี่ก็
ด็อกเตอร์โก้ด้วย
dekjew and Friend นี่พี่เฟิร์นชอบมาก
ช่องที่ 6 นี่ถ้าขาดตกบกพร่องยังไงก็เติมได้นะ
เติมได้
ไม่รู้มีช่องที่7หรือเปล่า
อันนี้เดี๋ยวพี่อิงจะเอาไปใส่กระเป๋านักเรียน
จริงๆน้องพิมพ์ขอไว้
ว่า
พี่อิงเอาไปใส่กุญแจรถเลย
เอาไปใส่กุญแจรถเหรอ
ถูกครับ
พี่วันนั้นพี่พิมพ์เขาให้มานี่
ยังไงก็สัญญาไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวกุญแจรถใส่ไว้เลยนะ
นี่
ตัวนี้
ต่อไป
กุญแจ ขอบคุณครับ
กล่องนี้ นี่ Jungle Escape
โอ้ย ตัวนี้ของเล่นมั้งฮะ
ของเล่นจากแคมูนช็อปดูแกะดู
แคมุนช็อป แคมุนช็อปเท่านั้นนะฮะ ไปตามอุดหนุนได้เลย ว้าว
อะไรเนี่ยพี่อิง
มันเป็นเกมหรือเปล่าครับ นี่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 แกะอย่างนี้ฮะ โชคดีพอดีปลายเดือนพอดีเลยเล็บยาว
ทำไม ทำไมอ่ะ
ไม่ตัดช่วงปลายเดือน เฮ้ย เจอปากกาว่ะ
อะไร
Open <laughs> เจอ Open Open <laughs> นี่ฮะ
เฮ้ยดูซิอะไรอ่ะ
ปึ๊ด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 เขาเรียกเกม Jungle Escape นะครับ ก็คือหมายถึงว่าหนีออกในป่าได้ไหม เล่นเป็นหรือเปล่าเนี่ย
เล่นไม่เป็นอ่ะดิ
แต่แคมุนเขาสอนเราไว้นะ
แคมุนก็สอน
เออ เราจำหรือเปล่า
เราไม่จำ
เออ นั่นน่ะสิ
แต่ว่า เขามีคำอธิบาย
อ่า
อุ้ยแพ็กเกจดีมาก
โอ้โหแน่นหนา อ๋อ อย่างเงี้ย
อะไรนั่นมันหนอกหมักลุก
อ๋อ โอ
เฮ้ย
้
เสือสิงกระทิงแรด
นี่ volcano โอ้โห อันนี้มี
นี่
บรรดาเก้งกวางครับผม
เขามีคำด้วย แบบว่าเหมือนกับแบบให้จับ
อ๋อ เหมือนเป็นไพ่ฮะ เหมือนเป็นไพ่
อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ยังไงนะแต่ว่า
อ่า
แบบ
ดูวิธีใช้เขาหน่อยไหมครับ
นี่
เขาบอกให้กด Shift Alternate Control อะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะฮะ อันนี้มันวิธีการลบไฟล์ข้อมูลจาก Windows หรือเปล่า
ไปดูของแคมุนช็อปเขารีวิวไว้ อันเนี้ยเขาก็จะแบบว่ามันมีเกมวิธีเล่นให้แบบว่าทำคำสั่งตามการ์ดอะมาดูอันที่สองไหม
อ่า
ของที่สอง นี่น่ารักมาก Story of Pigs and Wolves
โอ้โห
ก็คือ
ออกเป็นแนวนวนิยายนิดนึง
ใช่ไอหมูสามตัวนั่นเอง
จริงๆแพ็กเกจเขาดีมากเลยนะครับ
แพ็กเกจดีของก็น่ารักด้วย
ของน่ารัก ที่สำคัญคือของพวกนี้คือ เล่นได้หลายคนนะครับ
มี ใช่ใช่เป็นแบบกิจกรรม
มันไม่ใช่แบบว่าเล่นกันคนสองคน
ในครัวเรือน
แล้วก็จบไปไม่ใช่
เอ้ยน่ารักมาก นี่น่ารักสุดๆนี่น่ารักมันเป็นเกมคล้ายๆกันนั่นแหละ
โอ้สุดยอดนะ มันเป็นเกมแบบ puzzle เหมือนกันนะครับ ไอตัวนี้น่าจะง่ายหน่อยครับ
เฮ้ยเขามีนิทานให้ด้วยอ่ะ
ไม่เขาเล่นเป็นตามด่านเปล่า
เปล่า อันนี้เขาเป็นนิทานเนี่ย อะไรทำอะไร
หอม
ดมกลิ่นหมูย่างเหรอ
เฮ้ยนี่ไงฮะ
นี่ไง Once upon a time
กาละครั้งหนึ่งนำมาแล้วครับ
มีหมูสามตัวแล้วก็แม่มันตัวหนึ่ง
Has a pig and a mother.
<laughs> อาศัยอยู่กลางป่า
<laughs> They are in the forest.
แล้วก็เช้าวันรุ่งขึ้น
Tomorrow,
แม่เขา
mother.
ไปใช้ชีวิตอยู่อย่างสามคนไม่มีแม่อยู่
อันนี้คืออะไรครับเนี่ยสามคนไม่มีแม่อยู่ without mother
เออใช่ไปอยู่ในกลางป่าก็จะเปล่า
เออ เออ
แล้วแม่เขาก็ให้ลูกๆอ่ะสร้างบ้านกัน
They make the house in the same forest.
ใช่แล้วแบบว่าลูกแต่ละคนอ่ะเขาก็จะสร้างบ้านแต่ละอย่างคนนู้นก็เอานี่คนนี้ก็เอานั่นเอานู่นเอานี่และในกลางป่ามันจะมีหมาป่าออกมา
That's it. <laughs> จบ
นั่นแหละเรื่องราวหมูสามตัวไปหาดูนะ
เออ
นี่แล้วก็แบบว่ามันมีโจทย์ให้เหมือนกันอีกแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่ามีเนี่ยให้หมูแบบว่า
คือจะให้มันเข้าบ้านยังไงเหรอ
คือมันจะต้องให้แบบว่ามีหมามีโจทย์ตรงที่ว่าหมูเนี่ย คือต้องอย่าให้หมาป่ามันไปกินอ่ะ
นี่คือหมาป่าเหรอ
ใช่นี่ไงเงี้ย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 แล้วก็นี่หมูสามตัวเนี่ย
น่ารักจังครับผม เออเออ
คือน่ารักมากคือเดี๋ยว
คือว่าง่ายๆคือตอนเนี้ยไม่รู้วิธีการเล่นใช่ไหม
ไม่ใช่มันต้องใช้เวลาไงแต่ว่าแคมูลกับน้องพิมพ์อ่ะเขารีวิวกันไว้แล้ว
เออ อืม อืม
ให้ไปดูช่องแคมูนช็อปได้เลยว่าเขารีวิวเล่นไงอันนี้แล้วพี่เฟิร์นเอามาให้ดูมันน่ารักมากเลย
แต่บอกได้เลยนะครับว่าเกมพวกนี้เล่นได้ถึงผู้ใหญ่เลยนะครับ
ใช่
เพราะว่าคือถ้าสมมติไม่อยากเล่นเป็นเกม puzzle อย่างนี้นะเรามีไพ่ให้เล่นด้วย <laughs> ไม่ใช่
เนี่ยน่ารักมากไปดูวิธีการเล่นของแคมูลเขานะน่ารัก
โหดีอ่ะดีดี
น่ารักสุด
นะฮะ ถือว่าดีต่อจิตมาก
ๆดีต่อใจ
อืม
อุ้ยวันนี้พี่เฟิร์นกับพี่อิงไปเล่นกันก่อนดีกว่าไหม
ไปดีกว่าครับผม
บ๊ายบายครับ
บายบายขอบคุณด้วยนะครับแคมุนชอ
ขอบคุณแคมูนช็อปกับน้องพิมพ์ด้วย
ยูอาโยยาตดาลาโกเชโดนาเกนาปา โอเค
แหว สวัสดีค่ะวันนี้พี่เฟิร์นไม่ได้มาคนเดียวแต่มากับนี่เลยพี่ฝ้า
สวัสดีค่ะ
ยวันนี้พี่ฝ้ายมากรุงเทพใช่ไหมพี่เฟิร์นก็เลยต้องบุกมาหาพี่ฝ้ายถึงที่พักเลยที่พักขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะตามมาได้
มีการโปรโมท
ตามมาได้แต่มาแล้วไม่เจอพี่ฝ้ายแน่นอนเพราะพี่ฝ้ายกลับไปแล้วนะคะวันนี้เราจะขออนุญาตถามความลับของฝ้ายวิริวิริ10คำถามกับที่พี่เฟิร์นจะถามฝ้ายดังต่อไปนี้
ใช่ ดูยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่มากข้อแรกตอบความจริงนะ
โอเคค่ะ
ตอนเด็กๆเนี่ยฝ้ายอยากเป็นอะไร
ตอนเด็กๆอยากเป็นกระเป๋ารถเมล์ค่ะ
จริงเหรอทำไมอ่ะ
จริงเพราะว่าตอนเด็กเนี่ยฝ้ายจะขึ้นรถเมล์ไปเรียนเองตั้งแต่แบบเล็กมากๆอ่ะตั้งแต่ประถมปหนึ่งมั้ง แล้วก็เห็นกระเป๋ารถเมล์เขาจะแบบกึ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 บมันน่าสนุกมากจริงไหมเออ
เก็บ เป็นเหมือนกันแล้วเด็กๆเอาไปกล่องดินสอเหล็กทำปะ
ใช่ใช่ทำอยู่คนเดียวอยู่บ้าน
โอ้ ตายแล้วฉันนึกว่าจะเป็นคนเดียวแล้วก็เอากระดาษอะแหลมไว้ปะแล้วทำ กับงี้ปะ
กระดาษเหรอ
กระดาษไม่เป็นตั๋วไงเป็นตั๋วไง
ไม่มีแถวบ้านป้าไม่มีตั๋วคือเป็นเหรียญแล้วก็แบบกรึบ
อ๋อรับเลยรับเลย
อ๋อคราวนั้นเขาไม่โกหกไงคนจ่ายเขาไม่ตั๋ว
แล้วก็บอกใช่ โอ้โห มุก
บอก
แล้วแบบมันจะเป็นกลมๆอ่ะเหมือนมันมีกลไกอะไรไม่รู้ที่
เออ มันต้องเก็บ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 อ่ะ
มันไม่เหมือน โอ้มันแบบ ไม่รู้อ่ะเป็นกลไกแบบกรึบกรึบกรึบ
เออใช่ใช่มันจะดูแบบมันไม่ได้เป็นแบบเปิดไว้มันเหมือนมันเป็นสปริงหรือเปล่าไม่รู้เนาะมันก็เก็บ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 
เออ กรึบกรึบ เห็นแล้วแบบอยากเล่น
อยากเป็นเออพี่เฟิร์นก็เคยอยากเป็นแล้วก็ใช้กล่องดินสอ
เออ รู้สึกว่ามันสนุก เราแบบ โหนไปเรื่อยโหนแล้ว
คุณไม่อยากนั่งเหรอ
ลมเย็นไม่รู้ว่ามันนั่งมันเบื่อมันง่วงไม่มีอะไรทำค่ะเป็นกระเป๋ารถเมล์แล้วแบบอย่างเงี้ย
อ๋อเลยอยากยืน
มันสนุก